สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะสำหรับชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกหก นะคะ เรามาดูกันว่าสถานะความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เริ่มจากพลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups แปดดาบค่ะ สองเหรียญ เหมือนคู่ของชาวธาตุดินนะคะ อาจจะในหลายๆคู่นะคะ อาจจะเพิ่งพบเพิ่งเจอความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นขึ้นค่ะ เพิ่งได้คุยกันนะ แต่คุณรู้สึกผูกพันกับเขาในใจลึกๆ คุณรักเขา คุณหลงรักเขาเข้าไปแล้วค่ะในตรงนี้นะ พลังงานของสองเหรียญแล้วก็สิบไม้นะคะ Temperance มีพลังงานของคนเก่าๆ คนเดิมๆที่เคยห่างๆกันไป move on จากกันไปค่ะ กลับมาดิวกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ Temperance ห้าดาบและสามดาบค่ะ Page of Cups ค่ะ King of Swords และ Queen of Cups ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนนี้ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเพิ่งมีโอกาสได้เริ่มต้น เพิ่งมีโอกาสได้คุยกันค่ะในตรงนี้ แล้วก็เป็นไปได้สูงว่าเขาเป็นคนคุ้นเคย เป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตา เป็นคนที่อาจจะ เคยดิวเคยคบกันมาก่อน แล้วกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่รุ่นน้องค่ะ เป็นเพื่อนของเพื่อน เป็นคนที่เคยเจอกันแล้วค่ะ แต่เพิ่งมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กัน ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่าชาวธาตุดินค่ะ ลึกๆแล้วคุณกลัวความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณบางทีบางครั้งคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากลัวผิดหวังค่ะ เพราะเหมือนกับคุณได้รู้แล้วว่า เอ่อ เขาคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ลึกๆแล้วชาวธาตุดินรู้ค่ะ ว่าเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วก็ได้ ในตรงเนี้ยก็เลยเหมือนกับว่าลึกๆในใจก็แอบหวั่นใจค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ คุณปิ๊งเขา คุณแบบเหมือนบางครั้งบางทีอะถึงจะ move on จากกันไป แต่ว่า move on จากกันไปด้วยชาวธาตุดินยังรักยังห่วงยังอยากที่จะ สานความสัมพันธ์ต่อค่ะ ในตรงนี้ถ้าเขากลับเข้ามาก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสที่จะคุยกับเขานะคะ แต่ก็มองเลยว่า รักครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบใจทดสอบรักชาวธาตุดินนะ ค่ะ ชาวธาตุดินเป็นคนมีเหตุผลนะ เป็นคนที่ชอบใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์อะค่ะ ในตรงนี้ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปให้รอดอะค่ะ อืม อีกในเนื้อค่ะ ก็เหมือนกับ ถึงจะรู้อะค่ะว่าปัญหาจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่ารู้ว่าเขาอาจจะมีคนคุยมาก่อนหน้านี้ หรือยังไม่มั่นใจว่าเขาจะ เคลียร์ตัวเองได้สนิทหรือยัง หรือว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง แต่ชาวธาตุดินก็ยังต้องการให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ ยังเลือกที่จะเปิดโอกาสให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะ ไม่พ้นที่จะเจอกับความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน ความสัมพันธ์ที่เขายังคงคลุมเครือไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะคุยกับใครอยู่แล้ว แล้วยังเหมือนกับไม่เคลียร์ไม่ขาดค่ะ ในตรงนี้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับชาวธาตุดิน โดยที่ว่าอาจจะมีปัญหานี้ตามเข้ามาค่ะ แต่ในหลายๆคนนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่คุณกับเขาต้องปรับตัวเข้าหากัน ในเรื่องทัศนคติมุมมองในเรื่องของนิสัยส่วนตัวของคุณกับเขาค่ะ ที่ต้องเปิดโอกาสเปิดใจเคลียร์กันค่ะในตรงนี้ Page of Cups นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกว่าไม่เบื่อค่ะ เป็นคนที่คุณคุยด้วยแล้วคุณรู้สึกดี รู้สึกผูกพันนะคะ ทนในตรงนี้คุณจะหลงเสน่ห์เขานะ ทน ทนที่จะ เอ่อ หลงรักเขาไม่ได้ค่ะในตรงนี้ พลังงานของเขาค่ะ Nine of Swords King of Swords เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงอะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ เป็นคนที่เนี้ยบ เป็นคนแต่งตัวดีหรือว่าบุคลิกดีค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนมีแพทเทิร์นนะ คนคนนี้ค่ะ จริงจังชัดเจนด้วย ถ้าเผื่อว่าได้รักแล้วได้คิดว่าจะหยุดแล้วคือหยุดเลยค่ะ ถ้าเขาได้เลือกที่จะหยุดอยู่ที่ใครแล้ว แล้วก็เขาจริงจังชัดเจนนะคะ คนคนนี้ แต่เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์มากอีกทีเดียวเลยแหละ ที่จะทำให้คนอื่นๆ คนรอบตัวเขาอาจจะแบบว่ารุมขายขนมจีบเขาก็ได้ค่ะ ในตรงนี้ก็ต้องทำให้ชาวธาตุดินรู้สึกหวั่นใจ รู้สึกแบบ ไม่ค่อยปลอดภัยในความสัมพันธ์นะ อาจจะเป็นเรื่องของการหึงหวงขึ้นนะคะ Queen of Cups ค่ะ แน่นอนว่าชาวธาตุดินมั่นคงมั่นใจแล้วเนาะว่ายังไงแล้ว เลือกให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ที่เหลือก็เหลือแต่ว่าคุณกับเขาจะปรับจะจูนกันได้มากแค่ไหน หรือว่าเขาจะเคลียร์ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ สำหรับชาวธาตุดินแล้วอะค่ะ ต้องการที่จะพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอยู่แล้ว ต้องการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าโดยรวมแล้วเป็นไปได้สูงว่าในหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุดิน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพิ่งเริ่มค่ะ คุณกับเขาเพิ่งเริ่มคุยกัน เพิ่งแบบเรียนรู้ศึกษาใจคอกันค่ะ อีกในหลายๆคู่ก็เหมือนว่าเป็นคนเก่าๆที่จะกลับมาดิวกันใหม่ คุยกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ยังไงแล้วพลังงานของความพัวพันของเรื่องหึงหวงเรื่องของคนเก่าของเขาที่จะเข้ามาทำให้เกิด เอ่อ ปัญหาขึ้นได้อะค่ะ ในตรงนี้มันมีประเด็นขึ้นมา มันมีพลังงานขึ้นมา ยังไงแล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะเจอกับปัญหาเหล่านี้ด้วยนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขานะคะ ว่าในตรงนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดกับชาวธาตุดินยังไงบ้างคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะ เก้าถ้วยขึ้นมา เขามีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วเขาก็อาจจะดูรวมๆแล้วเป็นคนที่หลงเสน่ห์ตัวเองด้วยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ Queen of Cups King of Swords อืม ก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเลือก เป็นช่วงเวลาที่เขาตามหาหัวใจตัวเองอยู่ค่ะ ห้าเหรียญนะ Page of Pentacles Nine of Wands ค่ะ เหมือนกับที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้ถูกสเปคตรงใจเขานะ เหมือนกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คนคุยที่ผ่านมายังไม่ตรงใจเขา The Magician ค่ะ The Empress มองว่าเขามองว่าชาวธาตุดินนะคะ ตรงสเปคตรงไทยเขาอยู่นะ พลังงานของแปดดาบขึ้นมาเหมือนกับพลังงานของชาวธาตุดินเลยค่ะ ในตรงนี้อย่างที่ Mika บอกนะด้วยพลังงานของเขาอะถ้าเขาได้จริงจังชัดเจนกับใคร เขาอยู่ที่อยู่ที่ใคร เขาจะมั่นคงในความสัมพันธ์นั้นค่ะ เพราะพลังงานของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง King of Swords นะ เป็นคนชัดเจนเปิดเผย เป็นคนมีอีโก้ เป็นคนที่อาจจะ เอ่อ เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงอะค่ะในตรงเนี้ย แต่ก็บอกเลยว่าเป็นคนน่ารักอะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลยทีเดียว ค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของเขา ถามว่าเขาคอยติดตามคุณไหม เขาตามส่องคุณไหม เขาตามส่องคุณนะ แล้วเขาก็มองคุณเป็นคนที่ เหมือนอยู่ในบริบทที่เขาสามารถที่จะคุยกันได้ เขาสามารถที่จะ เอ่อ ดูแล take care คุณได้อะค่ะ เหมือนคุณไม่ดื้อไม่ซนกับเขาอะ เออ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วเขาเป็นรักสายเปย์นะ คนคนนี้ถ้าเขาได้รักใครแล้วเขาก็ทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเหมือนกันค่ะ ในตรงนี้เขาเริ่มชอบคุณนะ เขาเริ่มชอบคุณ เขาเริ่มแบบมองถึงในหลายๆข้อในตัวคุณที่ตรงสเปคตรงไทป์เขาค่ะ อืม เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรหลายๆอย่างน่าค้นหา คุณมีพลังงานดึงดูดเขาในหลายๆอย่างอะค่ะ ในตรงนี้เขาเลยอยากที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับคุณนะ ด้วยพลังงาน The Empress แล้วอะ คุณถูกสเปคตรงไทป์ตรงใจเขา ในตรงนี้เขาอยากที่จะ หยุดอยู่กับคุณเพื่อเรียนรู้เพื่อศึกษาดูใจกับคุณค่ะ แต่พลังงานนะคะในตรงนี้นะ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะคะ ก็บอกเลยว่าจะเกิดเป็นความรักที่ลุ่มหลง ความรักที่แบบว่าอาจจะรักกันแบบลืมหูลืมตาไม่ขึ้นนะคะ ในตรงนี้เนาะ ด้วยพลังงานนะคะ บางครั้งบางทีมันเหมือนกับว่า อาจจะมีหลาย ๆ ข้อที่ขัดแย้งกันแต่เคย แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่า เอ่อ ไม่สามารถที่จะตัดใจได้อะ เพราะยังไงแล้วยังมีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้คุณหลงใหลเขา เขาหลงใหลคุณ แม้กระทั่งว่าจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง จะมีเรื่องที่มันขัดใจกันบ้างอะ ก็เหมือนกับมองข้ามไปได้ ผ่านไปได้อะค่ะ ยังไงแล้วมันเหมือนเป็นอารมณ์รักที่หลงใหล อารมณ์แบบเสน่หากันน่ะค่ะในตรงนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานที่คุณกับเขา เอ่อ มีความคิดที่ใกล้เคียงกัน มีความคิดที่ตรงกันที่เหมือนกับอยากที่จะคุยกัน เหมือนอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในความสัมพันธ์นี้เขาชอบคุณบ้างไหม เขารู้สึกชอบ เขารู้สึกรักคุณบ้างไหมคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ ขอพลังงานไพ่สามใบค่ะ Eight of Pentacles The High Priestess ค่ะ และสี่ไม้ถามว่าเขารักไหม เขารักตั้งแต่แรกเจอเลยนะ เขาปิ๊งเลยค่ะ เขาปิ๊งคุณ เขาชอบคุณตั้งแต่แรกเจอแล้ว แต่ว่าณตัวเขาอะ ณตอนที่เจอคุณเนี่ย เขาต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะ เพราะเขาเหมือนกับคนคุยเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ ในตรงนี้ต้องรอเขาเคลียร์ตัวเองอะค่ะ แต่ถามว่าคุยกันไหม คุยกันเริ่มต้นความสัมพันธ์ไหม เริ่มต้นค่ะ เพราะว่าห้ามใจไม่ไหวด้วยความมีเสน่ห์ของเขา ความมีเสน่ห์ของคุณ เขาชอบคุณแล้วเขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเจอค่ะ เขาต้องการคบคุณอย่างจริงจังไหมคะ Eight of Cups ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ สิบถ้วยค่ะ จริงจังค่ะ จริงจังชัดเจนเลยแหละ เหมือนกับอย่างที่ Mika บอกนะว่าเขามองว่าคุณตรงสเปคตรงไทป์เขา ในตรงนี้เขาเลยแบบอยากที่จะคุยกับคุณจริงจังกับคุณแบบศึกษาดูใจกันแบบจริงจังไปเลยอะค่ะ ไม่ว่ามันจะปลายทางมันจะเกิดอะไรขึ้น ปลายทางจะใช่ไม่ใช่ ตอนนี้ขออยากพิสูจน์ใจพิสูจน์รักกับคุณค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคุยกับคนอื่นอยู่ไหมคะในตรงนี้ King of Pentacles หกดาบนะคะ The Emperor คุยค่ะ ก่อนหน้านี้คุย และตอนนี้คิดที่จะ move on คิดที่จะ อ่า เคลียร์ตัวเองอะ ให้ตัวเองโล่งที่สุด ให้ตัวเองดีที่สุด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันขึ้นอยู่กับเขา ถ้าเขาคิดจะจบ เขาจบ ถ้าเขาคิดจะเคลียร์ เขาเคลียร์ค่ะ ในตรงนี้เขาคิดที่จะจบกับความสัมพันธ์เดิมๆ เขาคิดที่จะเคลียร์ตัวเองเพื่อจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะมีความสัมพันธ์เป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hermit Queen of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles Queen of Swords ก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะจริงจังขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบยาวๆอะค่ะในตรงนี้นะ ห้าไม้ค่ะ Nine of Cups Queen of Wands ก็มีปัญหามีประเด็นกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถอดใจนะ Temperance Page of Pentacles ค่ะ และ The Magician นะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่าจะได้คบกันแบบยาวๆนะ ความรักไม่หวานแหววไม่โรแมนติกค่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเป็น feel ธรรมชาติ เป็น feel ที่แบบว่า ไม่ได้แบบปรุงแต่งอะไรมากมายอ่ะ เหมือนเป็นตัวของตัวเองมากอะค่ะในตรงเนี้ย แล้วเขาจะไม่ค่อยเป็นคนที่เอ่อโรแมนติกเท่าไหร่ อาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูแบบเหนื่อยๆ ทำให้คุณบางครั้งบางทีคุณก็รู้สึกกดดันเหมือนกันนะ อืม แต่จริงๆแล้วมั่นคงค่ะ เพราะด้วยตรงนี้นะคะ พลังงานของทั้ง Queen of Pentacles และ Nine of Pentacles ค่ะ มีใจให้กันแล้วพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุดินนะ ตัดสินใจชัดเจนเด็ดขาดค่ะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะคบกับเขาอย่างจริงจังนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณพยายามที่จะเรียนรู้ดูใจกัน คุณพยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปให้ได้อะค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณอยากจะไปให้สุดทางรักนะ ในตรงนี้ค่ะ มีโอกาสที่เขาจะบอกรักคุณนะ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนคุยคุยกันไปแล้วเหมือนมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้น แล้วเขารู้สึกว่า เขาอยากจริงจังกับความสัมพันธ์ เขาไม่อยากคบแบบเล่นๆ ไม่อยากคบแก้เหงาแก้เซ็งอะค่ะ อยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เลยนะ Temperance อืม เขาก็เป็นคนมีเหตุผล คุณก็เป็นคนมีเหตุผลนะ ถึงจะ เอ่อ มีการเอาแต่ใจกันบ้าง หรือว่ามีปัญหาขัดใจกันบ้าง แต่ว่ามองว่าเคลียร์กันได้ค่ะ เหมือนไม่ปล่อยให้ปัญหาลุกลามอะ เหมือนคุณกับเขาพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ ถามว่ารักไหม เริ่มรัก เริ่มผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนะคะ The Magician เข้ามาค่ะ มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาปรับตัวเข้าหากันได้อย่างดีอะนะคะ และในตรงนี้มันเหมือนกับว่า คุณทั้งคู่อะค่ะ จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ เพื่อประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้ได้แบบ ให้มันไปได้สุดทางรักอะค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ระหว่างคุณกับเขา แล้วก็มีพลังงานที่จะได้สานความสัมพันธ์กันแบบยาวๆค่ะ อาจจะมีปัญหากันบ้าง มีประเด็นกันบ้าง แต่มองว่ายังเคลียร์ใจกันได้ ยังไปต่อกันได้กับความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เป็นคนรักกันแบบจริงจัง แต่ก็บอกเลยว่าเมื่อเริ่มต้นได้คุยได้คบกันนะคะคุณจะเจอกับปัญหาเรื่องของการ บุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าคนเก่าๆของเขาอะค่ะ ที่ยังพัวพันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันอยู่ แต่มองว่ายังเคลียร์ใจกันได้เพราะเขาต้องการที่จะจริงจังชัดเจนกับคุณ เขาจะเป็นคนฝ่ายที่จะเคลียร์ตัวเองเพื่อจะ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังอะค่ะ ในตรงนี้มิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ